เราเนี่ยจะเป็นคนที่หาโอกาสหรือเป็นคนที่ปฏิเสธโอกาสก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราบันทึกอะไรไว้ถ้าวันนี้จิตใต้สำนึกบันทึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีพอเราเป็นคนที่ไม่ถูกรักอย่างเช่นบางคนนะคะ พ่อแม่เนี่ยมีลูก ยกตัวอย่างพี่น้องนะ พ่อแม่เนี่ย มีลูกสี่คน แล้วก็พี่น้องเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเรียนคณิตศาสตร์นะตอนเล็กเนี่ยพี่น้องจะไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ พี่สาวกับน้องสาวเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก่งคณิตศาสตร์แล้วพ่อจะเป็นคนที่เก่งคณิตศาสตร์แล้วพ่อก็มักจะบอกว่าเราเนี่ยไม่พยายาม ไม่เก่งเลยคณิตศาสตร์ พ่ออยากจะให้เป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะแต่เรามีความรู้สึกว่ามาบังคับทำไมบังคับแต่เราไม่บังคับพี่ไม่บังคับน้องสาวเลยเขาก็เป็นคนที่ไม่ขยันเรียนนะแต่เขาเนี่ยเรียนเก่งคณิตศาสตร์แต่พ่อเนี่ยมักบังคับให้เรามักจะถามเราว่าทำการบ้านหรือยังคณิตศาสตร์ทำหรือยังเอ่อให้พี่สาวสอนไหมให้น้องสาวสอนไหมเราก็จะรู้สึกว่าโหให้น้องสาวสอนเหรอให้พี่สาวสอนเหรอเอ๊ะทำไมเขาจะไม่ถูกสอนทำไมสอนแต่เราเราก็จะรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในวันนี้ย้อนกลับไปมองการดูแล เราจากพ่อแม่ที่ดูแลเราเนี่ย เขาเนี่ยให้ความเป็นห่วงเราเขารักเรามากกว่าการเป็นห่วงคนอื่นซะอีกนะพอเราย้อนกลับไปอ่ะเราจะเห็นความรักที่พ่อแม่มอบให้ อ่าในรูปแบบของเราเนี่ยที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็จะไปเห็นความรักของเขาโอ้โหเรารู้สึกว่าเรามีค่าจังเลยอ่ะจากถ้าเราอ่ะมองในรูปแบบที่มันตั้งแต่อดีตใช่ไหมคะตอนที่เราอายุเจ็ดขวบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นบังคับเราทำไมคนอื่นมาสติ๊กแต่เราดูแลแต่เราไม่ให้เราไปไหนให้เราแต่เรียนเรียนเรียนอยู่นั่นนั่นแหละไม่ให้ไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเลยไม่ให้ไปเล่นเหมือนคนอื่นเลยเราก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกอะไรรู้สึกไม่ดีพอรู้สึกแปลกแยกในครอบครัวรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักโอ้โหรู้สึกแย่ไปนั่นนะคะรู้สึกหลายๆรู้สึกเลยและความรู้สึกความรู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่เราใช้เฉพาะในครอบครัวนะคะแต่มันเป็นความรู้สึกที่เราเอามาใช้ทุกพื้นที่ไม่ว่าเราจะไปโรงเรียนในที่ทำงานในที่สาธารณะในหน่วยงานต่างๆในงานสัมมนาต่างๆเราก็รู้สึกว่าเป็นตัวเล็กๆเลือกที่จะไม่คบคนดังๆเลือกที่จะนั่งหลังห้องเลือกที่จะไม่แสดงตัวตน เลือกที่จะไม่แสดงความสามารถเพราะคิดอยู่ในใจว่าฉันไม่ดีพอฉันเป็นคนไม่เก่งฉันเป็นคนที่ไม่ถูกรักฉันเป็นคนที่พ่อแม่ไม่รักฉันเป็นคนที่ไม่มีจุดเด่นอะไรเลยฉันไม่มีความสามารถอะไรเลยเพราะฉะนั้นอยู่ในมุมเล็กๆก็พออยู่ในหลังห้องก็พอครูบาอาจารย์ถามอะไรไม่ต้องแสดงความมั่นใจเลย เพราะความเชื่อของเราเป็นแบบนั้นใครที่มีความเชื่อเป็นแบบนี้ตั้งแต่อดีตนะคะให้เปลี่ยนมันได้แล้วเพราะมันเป็นความเชื่อเก่าตั้งแต่ในอดีตของเราตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ประถมนู่น ความรู้สึกลบอะไรก็ตามที่มันเป็น ที่มันเป็นเรานะคะที่เราเป็นมันในปัจจุบันความรู้สึกลบที่เราเป็นมันที่มันเป็นเราในปัจจุบันถ้าเรารู้ในวันนี้ว่ามันเป็นความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราก้าวไปข้างหน้าเลยเราจงเปลี่ยนมันโดยสิ้นเชิงตั้งแต่วันนี้ถ้าเราอะอยากจะประสบความสำเร็จเราอยากจะเป็นคนเก่งเราอยากจะเป็นคนมั่นใจเราอยากจะเป็นคนที่ทำรายได้เยอะเราอยากจะเป็นคนที่มีโอกาสในการบริจาคคนจนเราอยากจะเป็นคนที่เป็นไอดอลให้กับหลายๆคนเราอยากจะเป็นหัวหน้าทีมเราอยากจะเป็นหัวหน้างานเราอยากจะมีอิสระทางเวลาการเงินเราอยากจะเป็นคนที่มีศักยภาพมากมายที่จะให้กับสังคมวันนี้อะไรที่มันเป็นความรู้สึกลบที่มันเป็นความรู้สึกแย่ตั้งแต่ในอดีตให้ลบมันทั้งหมดมันเป็นแค่ความรู้สึกมันไม่ใช่เป็นความจริงและถ้าเรายังพกพานิสัยเหล่านั้นมาจนในในปัจจุบันน่ะมันเป็นแค่ขยะในชีวิตของเรา มันไม่สามารถทำให้ชีวิตของเราลืมตาอ้าปากได้เลยความรู้สึกแบบนั้นค่ะมันเป็นขยะในชีวิตของเราซึ่งเราไม่เคยเอาขยะเหล่านั้นน่ะทิ้งออกไปจากชีวิตเลยวันนี้ลองดูซิว่าในถุงขยะเปรียบเสมือนถุงในของซันตาคลอสนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยซันตาคลอสจะมาแจกของขวัญให้เด็กหลายคนใช่ไหมคะ คุณสมบัติของเราคือขยะของเราก็เป็นถุงนึงอะอยู่ในอยู่ในถุงของขวัญของซันตาคลอสอะลองก้มไปดูในถุงขยะนั้นซิว่าความรู้สึกลบของเราความรู้สึกที่เป็นไปไม่ได้ความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองความรู้สึกเหล่านั้นเราลองค้นดูซิมันมีอะไรบ้างแล้วลองคัดทิ้งมันคัดทิ้งไปคัดทิ้งไปความรู้สึกไม่ดีพออ่ะคัดทิ้งไปความรู้สึกไม่เป็นที่รักคัดทิ้งไปความรู้สึกไม่เป็นที่รักคัดทิ้งไปความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจคัดทิ้งไปอ้าวคัดทิ้งความรู้สึกเหล่านั้นโอ้โหเรารู้สึกว่าวันเนี้ยตัวเราอ่ะจะเบาจังเลย ความรู้สึกลบที่มันกำลังทำลายชีวิตของเรามันเป็นความรู้สึกแห่งมารมันเป็นความรู้สึกของชัยฏอนมันเป็นความรู้สึกของซาตานที่เขาพยายามทำลายมนุษย์ไม่ให้ประสบความสำเร็จได้เลยดังนั้นเราอะลองคัดมันทิ้งไปดูนะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้ภารกิจของเรามันดูเบาจังถังขยะหรือถุงของขวัญของเราวันนี้มันเป็นถุงของขวัญจริงๆแล้วอะ จิตใต้สำนึกของเราเกลี้ยงเกลาสะอาดแล้วเราไม่มีเลยความรู้สึกที่แย่เหล่านั้นความรู้สึกไม่ศรัทธาในตัวเองความรู้สึกไม่ยอมรับในตัวเองความรู้สึกว่าศักยภาพของตัวเองน้อยจังเลยความรู้สึกว่าเราเป็นคนยากจนอะน้อยน้อยลงทุกทีเลยความรู้สึกเหล่านั้นค่อยๆลดลงค่อยๆลดลง แล้วเราจะรู้ว่าโอ้วันนี้ศักยภาพของเราเยอะมากเรามาดูในด้านบวกของเรานะคะด้านบวกของเราเช่น เราเคยสำเร็จมาแล้วกี่ครั้งเราเคยสอบได้ที่หนึ่งมาแล้วกี่ครั้งเราเคยเป่ากบชนะกี่ครั้งเราเคยโดดหนังหนังยางแบบสูงมากเลยอะกี่ครั้งเราเอ่อเรียนภาษาอังกฤษก็เก่งเราเป็นคนที่เย็บปักถักร้อยก็เก่งเราเป็นคนนักกีฬาเล่นกีฬาอะไรก็ประสบความสำเร็จเราเป็นคนที่น่ารักเรามีนิสัยที่เอ่อเพื่อนๆชอบเราเยอะมากนะคะถ้าเรามามองดูวันนี้วิเคราะห์ตัวเองว่า จิตของเราหรือจิตใต้สำนึกของเรามีความน่ารักมากกว่ามีความน่าเกลียดไหมคะ น้องเชื่อมั่นเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะคะมีจิตใต้สำนึกของตัวเองที่น่ารักที่มีศักยภาพมากมายเลยมากกว่าจุดดำๆที่เห็นในในชีวิตของเราอีกคนเราอ่ะมักจะมองจุดดำในชีวิตของเรานะคะคือ เรื่องที่แย่ๆเนี่ยจุดเดียวสมมุตินะคะเรื่องที่แย่ๆเนี่ยจุดเดียวเลยในชีวิตของเรา นี่สมมุตินะกระดาษ เอ สี่ ทั้งกระดาษอะค่ะ มีคนอะมาว่าเราอะเรื่องเดียวเนี่ยค่ะ แล้วมีคนมาชมเราอะสิบเรื่องเราอะมักจะไม่ค่อยเห็นคนชื่นชมเราหรอกค่ะแต่เราอะมักจะเห็นคนดูถูกเราอะขยายมันซะ หูของเรามักจะได้ยินเสียงคนนั้นแหละที่มาดูถูกเราที่มาว่าเราที่มาหักอกเราที่มาว่าเราเราไม่สวยเราไม่มีคุณสมบัติเราไม่ดีพอเราเป็นคนที่โง่เราเป็นคนที่ไม่เก่งเราเป็นคนที่ประสบความล้มเหลวซ้ำๆซ้ำๆเราเป็นคนที่ไม่ดีเลยเราเป็นคนที่ไร้ศักยภาพเรามักจะเห็นจุดดำๆนี้ใช่ไหมคะเพราะอะไรคะคุณสมบัติเต็มเลยในกระดาษสีขาวอ่ะมีความเก่งเต็มเลยค่ะในตัวของเราแต่เราอ่ะขยายจุดดำมันซะพอเราอ่ะขยายจุดดำพลังงานลบของเราในร่างกายเต็มเลยค่ะมันจะดึงจิตวิญญาณของเราให้ drop ลงไปและสุดท้ายเราก็กลับไปอยู่ที่เดิมเราก็ไม่มีพลังงานเหมือนเดิมเพราะอะไรคะตอนนี้น้องจะเข้ามาในเรื่องของสมองแล้วนะคะอ่า จะเข้ามาในเรื่องของสมองนะคะเดี๋ยวจะแวบกลับไปในจิตใต้สำนึกเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมองของมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาให้โฟกัสแต่ในเรื่องที่ลบๆมากกว่าในเรื่องที่บวกค่ะ อ่ามากกว่าในเรื่องที่บวกสมองของเราเนี่ยน้องจะอธิบายแบบสี่ส่วนนะ สมองหน้า สมองข้างขวาสมองข้างซ้ายและสมองหลังของเรานะคะสมองด้านหน้าเนี่ยจะเป็นญาณหยั่งรู้ สัมผัสที่หกนะคะสัมผัสที่หกไอ้แผงหน้าเนี่ยจะเป็นเรดาร์เหมือนกับ หนวดแมลงสาบเราให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรหนวดแมลงสาบหรือระบบ อาร์ เอ เอส ที่อยู่ในสมองของเราก็จะไปหาในสิ่งนั้นอะที่เราให้ความสำคัญสมมติว่าในชีวิตของเรามีสิบเรื่องแต่เราให้ความสำคัญเรื่องนี้ในช่วงนี้แค่สองเรื่องสมองของเราก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยเห็นแค่สองเรื่องนั้นที่เราให้ความสำคัญถ้าในช่วงนั้นน่ะมีคนน่ะเอาข่าวสารเรื่องอื่นๆมาไอ้เรื่องที่แปดที่เราไม่ให้ความสำคัญกับเขาอะค่ะ ถึงแม้ว่าหยิบยื่นมาให้เรา ในสิ่งนั้นมันอาจจะมีโอกาสมาให้เราเราก็จะไม่เห็นแปดเรื่องนั้นเพราะช่วงนี้เรากำลังให้ความสำคัญกับสองเรื่องนี้เช่นสมมุติว่าช่วงนี้น้องอะอยากจะขายที่ดินอยากจะทำธุรกิจที่ดินแล้วน้องให้ความสำคัญกับการขายที่ดินมากตาของน้องอ่ะก็จะเห็นแต่ป้ายขายที่ดิน สมองของน้องก็จะไปแต่หาคนที่ต้องการซื้อที่ดินช่างกบส่งอะไรมาไม่รู้เยอะมากข้อมูลในในเรื่องของการเงินดิจิตอลในเรื่องของธุรกิจที่เขาสร้างโอกาสร่ำรวยกันมหาศาลปัจจุบันถ้าน้องไม่เห็นความสำคัญของเงินดิจิตอลใช่ไหมคะ ถ้าน้องให้ความสำคัญแต่ในเรื่องของที่ดินแต่ในเรื่องของการสร้างตัวตนน้องก็จะไปเห็นและไปหาสองเรื่องนี้ดังนั้นวันนี้นะคะถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของเราไม่ค่อยเห็นโอกาสอะไรเลยเพราะเบื้องต้นหลักๆใจของเราอะ พูดแต่น้อยเนื้อต่ำใจไม่ดีพอ ทำร้ายตัวเองโทษตัวเองแต่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกสร้างพลังใจและเราถูกให้กำลังใจบางคนเนี่ยเราไปเห็นไอดอลมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีชีวิตใหม่ว่ะ อ่าฉันอยากจะมีชีวิตที่มันดีกว่านี้ฉันอยากจะเป็นคนร่ำรวยอ่ะพอเราอ่ะเริ่มที่จะคุยกับตัวเองว่าฉันอยากจะเปลี่ยนชีวิตฉันอยากจะไปเป็นคนร่ำรวยฉันอยากจะเป็นคนที่ ปลดล็อกคนอื่นๆได้ฉันอยากจะเป็นคนที่ให้โอกาสคนอื่นได้ค่ะ สมองหน้าของเราก็เปลี่ยนระดับพลังงานจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวกสมองหน้าของเราเริ่มที่จะหาวิธีการที่ทำให้เราอ่ะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยนะคะอย่างรวดเร็วด้วยเขาอ่ะจะไปหาคนต่างๆที่มาสนับสนุนความรู้เขาเขาจะไปหาโอกาสต่างๆที่มาสนับสนุนตัวของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอันนี้หน้าที่ของสมองหน้านะคะ อาร์ เอ เอส จะหาในสิ่งที่เราให้ความสำคัญจะเห็นในสิ่งที่เราให้ความสำคัญเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้องค์ประกอบมากเลยว่าอาชีพอะไรที่จะทำให้เราร่ำรวยและทำให้เรามีความสุขกับอาชีพนั้นเราต้องไปหาความเข้าใจตรงนั้นเราต้องไปค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราเพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าเรายังมีความเข้าใจที่ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนสมองหน้าของเรา อาร์ เอ เอส ก็จะไปหาในเรื่องราวที่ผิดพลาดมาให้เราด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้วันนี้จึงต้องค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเราเพราะอะไรอ่าอันนี้หน้าที่ของสมองหน้านะคะที่หน้าที่ของสมองซ้ายคือสมองซ้ายเนี่ยจะคิดในเรื่องของหลักการและเหตุผลคิดคำนวณในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เป็นบทที่พิสูจน์เป็นบทที่มันจริงแล้วเพราะฉะนั้นสมองด้านซ้ายเนี่ยคนที่เป็นหมอเป็นนักธุรกิจเป็น เรื่องของการใช้สมองซ้ายคนที่นักศิลปะวาดภาพคนที่เพ้อฝันใช้จินตนาการนักร้องนักแสดงเนี่ยเขาจะชำนาญในเรื่องของการใช้สมองซีกขวานะคะ ใครที่ชำนาญในเรื่องของการใช้สมองซีกขวามักจะไม่ชำนาญในการใช้วิชาคิดคำนวณคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะแต่คนเราอาจจะต้องใช้สมองทั้งสองซีกมาผนวกกัน บางคนเนี่ยใช้ อย่างเดียวจินตนาการไม่ไม่ค่อยจินตนาการนะอารมณ์และความรู้สึกไม่ค่อยมี emotion ไม่ค่อยมีอารมณ์สุนทรีมีแต่พวกอีโก้มากๆอย่างเงี้ยจะใช้สมองขวาจะใช้สมองซ้าย นะคนที่มีอารมณ์สุนทรีต้องใช้บรรยากาศในการทำงานอย่างเงี้ยมักจะใช้อารมณ์ขวาและอารมณ์ขวามักจะไม่พึ่งพาเหตุผลใดๆก็ตามนะคะเลยไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นเวลาเราอะมาเรียนรู้ในเรื่องของจิตใต้สำนึกแล้วให้เราอนุญาตตัวเองให้เราจินตนาการว่าเราอยากจะมีชีวิตอะไรยังไงมีความสุขระดับไหนไปอยู่กับใครสร้างสีสันให้กับสังคมอย่างไรบ้างใช้ชีวิตของเราอะอย่างสะดวกสบายอย่างไรให้เราวาดภาพก่อนนะคะเหมือนเราอยู่ในละครนะพอวาดภาพ แล้วเห็นการงานของเราแล้วว่าเราทำอะไรสำเร็จก็ให้ใช้สมองซีกซ้ายเพื่อมาวางแผนวิธีการหาหลักการและเหตุผลหาความรู้เพื่อมาสนับสนุนสมองซีกขวาให้ทั้งซ้ายและขวามาผนวกกันและทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จอ่าทีนี้สมองหลังสมองหลังตรงท้ายทอยค่ะเราจะมีตัวเจ้าอะมิกดาลาตัวเล็ก อะมิกดาลาตัวนี้จะบันทึกเรื่องราวที่เราเจ็บปวดจะบันทึกเรื่องราวของคนที่มาทำร้ายเรา